5 สิ่งของปีนี้ที่เราจะเริ่มคิด เราจะเริ่มทำใหม่กัน อันแรก เราจะฝึกในการรู้ตัวเอง รู้ว่าวันนี้เรากำลังคิดอะไร รู้ว่าวันนี้ความคิดของเรา คำพูดของเรา การกระทำของเรา มันเป็นประโยชน์กับตัวเราเองในระยะยาวหรือเปล่า วันนี้ความคิดของเรา มันดีไหมกับตัวเราเอง มันดีไหมกับคนอื่น คำพูดของเราที่พูดกับตัวเองทุกวัน มันดีไหมกับตัวเอง และมันดีไหมกับคนอื่น 2. โฟกัสในการพัฒนาตัวเองสม่ำเสมอ วันนี้หลายๆคนอยากเปลี่ยนโลก แต่จุดเริ่มต้นที่ดี ต้องกลับมาเปลี่ยนตัวเอง กลับมาเปลี่ยนตัวเองเป็นคนที่ดีขึ้นทุกวัน กลับมาเปลี่ยนตัวเองเป็นคนที่เราอยากเป็นทุกวัน สม่ำเสมอ กลับมาเปลี่ยนตัวเองให้เป็นตัวอย่างสำหรับผู้คนรอบข้าง เป็นคนคิดดี เป็นคนพูดดี เป็นคนทำดี ทำแบบนี้สม่ำเสมอ ซ้ำๆ ซ้ำๆ แล้วทุกอย่างรอบตัวมันจะเริ่มเปลี่ยนในแบบที่เราต้องการ 3. เลิกสนใจว่าคนอื่นจะคิดยังไง เลิกสนใจว่าวันนี้เราจะดูดีสำหรับใครหรือเปล่า เพราะจริงๆแล้ว ทุกคนก็มีเรื่องที่จะต้องสนใจของตัวเอง ทุกคนมีชีวิตที่จะโฟกัสของตัวเอง แน่นอนเราอาจจะถูกพูดถึง เราอาจจะถูกกล่าวว่า แต่สุดท้ายแล้ว พวกเขาก็จะโฟกัสกับชีวิตของพวกเขา เพราะฉะนั้นอยากทำอะไรทำ อยากพัฒนาอะไรทำ แล้วก็วางเสียงรอบข้างไว้ให้เร็วที่สุด กลับมาฟังเสียงตัวเองให้ได้เร็วที่สุด ให้ได้บ่อยที่สุด 4. มีวินัยกับตัวเอง การที่เรามีวินัยกับตัวเอง ตัดสินใจที่จะตื่นมาทำสิ่งที่เป็นประโยชน์กับตัวเอง ออกกำลังกาย กินอาหารดีๆ นั่งสมาธิ อ่านหนังสือ เรียนรู้ จะทำให้เรามีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น จะทำให้เราลดความผิดพลาด ที่เราสร้างมาในอดีต ให้มันน้อยลง แล้วเราจะเริ่มเห็นทางออก จะเริ่มเห็นทางแก้ไขปัญหา จะเริ่มออกจากจุดที่เราไม่อยากอยู่ แล้วก็เริ่มเดินทางไปสู่เส้นทางที่เราต้องการจริงๆ เราจะได้เจอเพื่อนใหม่ เราจะได้เจอคนดีๆ เพราะฉะนั้นลุกขึ้นมาสร้างวินัยให้กับตัวเอง อาจจะเหนื่อยบ้าง อาจจะท้อบ้าง แต่สิ่งนี้จะกลับมาช่วยเรา ในท้ายที่สุด 5. เป็นกำลังใจให้คนอื่นเสมอ ทุกครั้งเวลาที่เราออกไปข้างนอก ให้เราคิดว่าวันนี้เราจะทำให้ชีวิตของคนคนหนึ่งดีขึ้นได้ยังไง ฝึกชม ฝึกเห็นความดี จุดดีของคนที่เราอยู่ด้วย ถึงแม้ว่ามันจะมีน้อยนิดก็ตาม แต่เราต้องฝึก lift up ฝึกมอบพลังให้พวกเขา ฝึกที่จะให้พวกเขาเห็นข้อดีของตัวเอง แล้ววันนี้เราจะเป็นคนที่มีคุณภาพ จะเป็นคนที่ออกไปไหน ก็รู้สึกมีความสุข มีความมั่นใจ มีความเชื่อมั่นกับตัวเอง กับชีวิต แล้วก็กับโลกใบนี้ หวังว่า 5 ข้อนี้จะเป็น 5 ข้อที่ทำให้ทุกคนได้ใช้ชีวิตอย่างเต็มที่อีกครั้งหนึ่ง ปีนี้ครูแนนก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ขอให้เป็นปีที่ดีที่สุดสำหรับทุกคนค่ะ